พระองค์คือพระเจ้าผู้รักษาให้หาย คุณรู้ความหมายของยาเวราฟาไหม คำนี้หมายถึงพระเจ้าผู้รักษาให้หาย หรือที่เรารู้จักกันว่าแพทย์ผู้ประเสริฐ ในพระคัมภีร์ อพยพบทที่ สิบห้า ข้อ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด พระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับประชากรของพระองค์ ผู้ซึ่งพระองค์เพิ่งปลดปล่อยจากการเป็นทาสในอียิปต์ ถ้าเจ้าใส่ใจฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า และทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระองค์ อีกทั้งเงี่ยหูฟังพระบัญญัติของพระองค์ และรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ทุกประการแล้ว โรคต่างๆ ซึ่งเราบันดาลให้เกิดแก่คนอียิปต์นั้น เราจะไม่ให้เกิดขึ้นกับเจ้าเลย เพราะเราคือยาเวห์แพทย์ของเจ้า พระเจ้าทรงเปิดเผยพระองค์เองด้วยพระนามนี้ ยาเวราฟา พระเจ้าผู้รักษาให้หาย พระองค์ทรงกระทำเช่นนี้ ผ่านพันธสัญญาแห่งความซื่อสัตย์ต่อกันและกัน หลายตอนในพระคัมภีร์อธิบายความสัมพันธ์นี้ ระหว่างพระเจ้ากับประชากรของพระองค์ เช่น อพยพบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบห้า จงปฏิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเจ้า แล้วพระองค์จะทรงอวยพรแก่อาหารและน้ำของเจ้า เราจะเอาความเจ็บป่วยออกไปจากท่ามกลางเจ้า พระองค์ทรงต่ออายุพันธสัญญาเดียวกันนี้ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ เจ็ด ข้อ สิบสอง ถึง สิบห้า และเพราะท่านทั้งหลายเชื่อฟังกฎหมายเหล่านี้ โดยรักษาและทำตาม พระยาเวห์จะทรงเอาความเจ็บไข้ไปจากพวกท่าน พระเจ้ากำลังทรงทำพระราชกิจแห่งการเยียวยา ดังนั้นวันนี้ทรงต้อนรับพระเจ้าผู้อัศจรรย์นี้ ผู้ทรงรักคุณและต้องการสิ่งดีที่สุดสำหรับคุณ พระองค์กำลังปลดปล่อยการรักษาของพระองค์ในชีวิตของคุณ ไม่เพียงแต่ในระดับร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระดับจิตวิญญาณ อารมณ์ ความสัมพันธ์ และแม้แต่การเงินที่คุณเผชิญอยู่ พระองค์ต้องการจะฟื้นฟูคุณ คุณคือการอัศจรรย์